เอาเลยครับก็สวัสดี เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะฮะเดี๋ยวพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้
I'll get there as soon as I can.
This is urgent,
โห บอกเลย ว่า
so please come right away.
เดือดจริงๆ
I'm on the fence on this one.
แต่ว่าผมอยากจะเปลี่ยนรถคันใหม่ไปบ้างนะ เพื่อนๆคงจะเบื่อแล้วใช่ไหมถ้ารถคันเก่ามานาน เอ๊ะคันนี้ก็ของเต็ม โอ้โห โอ้สุดท้ายก็ต้องใช้คันเก่าครับ เพราะว่าคันนั้นมันมีของฝากไว้เยอะมาก อือหือ จริงๆของเยอะจริง เยอะแบบ เยอะแบบเยอะเยอะแบบเยอะมากอะ่ะ <laughs> อ่าเราต้องไปลุยภารกิจรองก่อนดีกว่านะครับภารกิจอ่าอย่าค่อยทำภารกิจหลัก ไปทางนี้ก็ได้นะ
I can't be certain that the blood plague is evolving in the same way everywhere else.
หนึ่งพันสองร้อย เมตร บอกเลยว่า ก็ไกลอยู่นะครับ แต่ขับแป๊บ เดียวก็ถึงนะ
That said, I'm convinced that whatever we learn in this valley will save lives,
โอ้ นี่ไงทนไปเลยหนึ่ง ที
both here and in the outside world.
ช่วงนี้ก็ไม่ได้ฟาร์มอะไรมากนะ ผม เพราะว่า
Whatever lies at the heart of the plague infection of Marshall
ทำลุยแต่ quest อย่างเดียวเลยอะแต่ก็
is crucial to our understanding of the blood plague threat.
จะพยายามแบบ ฟาร์มหลังๆแล้วกันนะฮะ อันไหนแวะได้ก็จะแวะ อันไหนแวะไม่ได้ก็จะค่อยๆไปนะครับ แต่บอกเลยว่าจะเล่นแบบละเอียดแน่นอนครับ เอาละใกล้ถึงแล้วนิดเดียวเท่านั้น เมืองนี้คือแบบต้องมาเปิดฟาร์มตรงเนี้ย เพราะว่าตรงนี้เป็นที่ใหญ่มากเลย ที่ยังไม่ได้แบบฟาร์มของอะไรเลย โอ้โอ้โอ้อ๋อ นี่ตรงนี้นี่เองโย่ไหน มีอะไรให้ช่วยเหลือ น่าจะมีอะไรให้ไปหาป่ะ
Yeah, that's the
อือหือ ต้องกระแทก
Finally got here.
มีคน อยู่
Looks like you know how to follow directions.
อ๋อ ไอ้ผู้หญิงคนนี้นี่เอง
Exactly the skill set I'm looking for.
อ่ะฮะ
I'll take that as a compliment.
Now, let me explain what you're gonna be doing.
อือฮึ
I just need you to drive to a couple of locations and read messages over the radio.
มีกระดาษ ว่ะ
I really hope you're not making this up.
มาแล้ว
Uh, no, seriously, that's basically it.
หึ
But if you do it right,
นี่ไง นี่ไง
we're gonna be rich. All the supplies you ever wanted.
ต้องต้องการอะไรเนี่ย
So, what you think? You ready?
เอ่
Just go to these two locations.
อ โอเคได้จัดไป
<laughs>
หัวเราะอะไรมันวะ
You are really precious. All right, let me know when you reach the first location.
ว้า ว เป็นรูป คนปาระเบิดไฟนะ
Will do.
โคตรเท่ ให้เราไปไหนอะตรงนี้เลยนะครับ จัดไป โห มีซอมบี้ใกล้เราเราด้วยนะ อยู่ใกล้กันเลย ปึ๊บ นั่นไงเกาะเลยครับ ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียสอะไร นี่ไง
I am so glad I heard your chatter on the radio.
โอ้โห รถคันนี้ปึ๊บเป็นไงความพิความ ผิว
Most people in this valley don't have the vision to understand what I've accomplished.
ตรงนี้มีบ้านแดงปะไม่น่าจะมีนะ
Sure.
ใกล้ถึงแล้วครับ นิดเดียว
I'm approaching the first site.
อ๋อ ปั๊ม น้ำมัน
Roger that. What's the Zed situation?
โอ้โห
The situation is this whole damn place is infected.
ปั๊มน้ำมันที่ เต็มไปด้วยซอมบี้ หลบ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  ไป
Gotta clear 'em out. Too much plague in the air is bad for the signal.
โอ้โห เยอะมาก เยอะมาก เผาไปเลย กิ้งไป กิ้งไป กิ้งหลบ กิ้งหลบ <laughs> โอ้ ท้ายรถนี่มีมีดด้วยแฮะ เราไม่มีปืนนะ อยากจะเป่ากระบาลของไอตัวแก๊สระเบิดอะ มันอยู่ในห้องนี้ครับ เราต้องระวังให้ดี เราต้องค่อยๆ
Locked up.
โอ้โห ผมไม่รู้จะเข้าทางไหนดีวะ เดี๋ยวหาทางเข้าดีๆก่อนแล้วกัน ย่องไปครับ หาทางเข้าแบบ รู้สึกว่ามันจะอยู่ตรงนี้ว่ะ เอ ตรงนั้นมีบ้านแดงใช่ปะ ใช่ปะ น่าจะใช่บ้านแดงครับ อืม อืม โอเค เราต้องค่อยๆย่องเข้าไปครับ ย่องแรงไม่ได้ ไม่งั้นมันจะระเบิดนะฮะ ระเบิดไปแล้วหนึ่งตัวเนี่ย
Locked up.
อ่า เดี๋ยว มันอยู่ตรงไหนวะ รู้สึกว่าจะอยู่ด้านนอกนะ ไอเราก็นึกว่าอยู่ข้างใน โถเอ้ย ค่อยๆไปครับ เนี่ยนอนอืดอยู่ตรงนี้นี่เอง แหม หลับสบายเลยนะ
Steady.
<laughs> Come on come on เบาๆเบาๆ
Steady.
เออ ได้มาแล้วครับ นี่ มา อืมเฮ้ย ตีไม่โดนเฉย เกือบไปละ อืม เกือบพลาด
Oh, I like this.
โอ้ ได้หนังสือด้วย ผมคิดว่าเราควรจะถอดเอาโพสไอ้นี่ออกนะฮะ เตียงอะ <laughs> อ่า ผมอัปเกรดอะไรได้บ้างตอนนี้ ฝึกต่อครับ ผมคิดว่าซื้อที่นี่ก่อนดีกว่า
We just finished building another outpost.
ปึ๊บ เขาต้องการอะไรปะ เหมือนเขาต้องการหาอะไรสักอย่างหนึ่งในในที่แห่งนี้ ได้น้ำมันมา เอ๊ะ ด้านนอก ตรงนี้น่าจะมีของ
Could be worse.
ไม่มีแฮะ ต้องการอะไรครับเนี่ย มีรถกระบะอยู่ตรงนี้แค่คันเดียวเอง ไม่มีอะไรเลย อืม ตรงนี้ มีแต่กระเป๋า อืมหรือว่าเขาให้ให้เราทำยา เอ่อไม่ใช่ครับ ผมจำได้ว่ามันทำตรงไหนวะ ตรงนี้ทำไม่ได้ มันเป็นมอดปะ เดี๋ยวผมขอถอดนี่ออก อืม ไม่มีอะไรเลย โอ้โห สายนี้ไป น่าจะเป็นมอดมากกว่าแต่ว่าผมอัปเกรดนี่เลยกันโรงพยาบาล ต้องการคนสี่ไม่ใช่โรงพยาบาล <laughs> ที่นอน เออ เขาบอกให้เราหา ก็ผมก็เคมแล้วนี่หว่า ก็ได้มาแล้วเนี่ย ไอเนี่ย หรือว่าเขาต้องการแค่ ลองเอาไปสองถุงนะครับไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรเปล่า แต่เขาบอกให้เคมอ่ะ ผมก็เคมแล้วนะ เรียบร้อยแล้วเนี่ย งงเหมือนกัน หรือว่าตัวหนึ่งมันระเบิดก็ไม่รู้นะ อุ้ยแย่แล้วโอ้โหตาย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 ลงไปลงไปโอ้โหเบรกไม่ทัน อือหือ เมื่อกี้ไปเหยียบแบบไอตัวแก๊สเฉยเลย
Those ferals are fast.
ไปโลไปโล อุ้ยได้ไงโอ้แย่ละ ลงไปลงไป ลงไป โอ้ ลงไป ลงไปโอ้โห
Fire in the hole!
นี่ไงเอาไป โอ้ยลงไป ไปโลมันทนไฟว่ะ แย่แน่ ลงไป โอ้ ลงไปโอ้โดนเดือดไปโลครับโดนเดือด
Time to reload.
แย่ละ กระสุนหมด ขึ้นไป มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน มันอยู่ไหน อย่าอย่าขอรีโหลดกระสุนก่อน อะไรอะไร หืม โอ้ย ถึกจริงนะ หืม หืมต้องยิงหัวมันเท่านั้น โอ้ใจเย็นใจเย็น come on come on come on โอเคเรียบร้อย โอ้โหพวกซอมบี้มันเยอะมากเลย อืม ไปลงไปจัดการมัน เออ ตรงไหนอีกนี่ไงอือ หลังอย่ามายุ่งกับเราสิ
If I catch this plague, I'm a dead man.
โอ้ เกือบไม่รอด แย่เหมือนกัน ดันไปชนมันซะ เราต้องกลับไปที่เดิมก่อนอะ โอ้ย เหมือนเราต้องรู้ประมาณสองตัวนะ เดี๋ยวลองกลับไปอีกรอบดีครับ ไม่รู้ว่าบั๊กหรืออะไรนะ แต่ว่ามันระเบิดไปตัวหนึ่ง ตัวแก๊สไม่มีครับ
Done and done.
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยติดแล้ววะ เอาเอา งงเลย <laughs> มันมีซอมบี้อยู่ ไหนบ้านแดงหลังไหนวะ ผมเห็นบ้านแดงอยู่อะ น่าจะตรงข้าม เนี่ยตรงนี้
Okay, now where's that plague heart hiding?
เจอ เจอบ้านแดงแล้วครับ เฮ้ยแต่เราตอนนี้เรายังไม่สามารถลุยได้ครับ เราต้องกลับไปที่เดิมก่อน กลับไปก่อน กลับไปเตรียมของก่อน โอ้โหมันเยอะมากจริง ซอมบี้พวกนี้นี่ มันมาจากไหนกันวะเนี่ย เร็วเข้าเร็วเข้า รีบไปเตรียมของเลย ถึงต้องเอาไปคือระเบิดไฟนะครับระเบิดลูก อ่าระเบิดลูกยังไม่ต้องใช้ ใช้แค่ ลูกซอง นี่ แค่นี้น่าจะพอรับมือเปล่าไม่รู้นะ แต่ตรงนี้คือแบบไม่มีอะไรให้ทำเลย เราน่าจะพลาด quest ไปนะไม่เป็นไร มันมาแล้วครับมาพึบ ใจเย็นๆใจเย็นเพื่อน ได้ทนทุกตัว มาละถึงละ ไดนาไมต์เปิดนำร่องก่อนเลย อยู่แถบนี้กันใช่ไหมหื
I've worked in uglier places.
อยู่ไหนวะ เนี่ยเจอละหนึ่ง สองลงไปโอ้โอ้โอ้
No more of that.
ลงไป ลงไปโอ้โห
Okay, I think it's on the ropes.
นิดเดียว
That definitely hurt it.
เผาไป อืม โอ้โอ้อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกับเรา โอ้โอ้เยอะมากเยอะมาก โอ้โห เยอะจริง เผาไปเลย เผาไป
This plague heart is finished.
หลบ โอเคสวยโอ้โหกระตุกเลยอ่ะ <laughs> อาจจะมึนๆหน่อยนะครับเพื่อนๆ โอ้โหถึงกับกระตุกครับบอกเลย ได้กระสุนมา ได้ระเบิดไฟ ได้ปืนมา ได้มีด กระเป๋า
That's a lot to carry around.
ยาที่ต้องเอา ยา วิ่ง
Yeah, I don't think so.
ขวาน ของพึบ
Yep, I got nothing here.
ไปเก็บของก่อน โอเค ตอนนี้ก็เริ่มเช้าแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านหลังนั้นก่อนละกันนะฮะ เฮ้ยอยากฟาร์มตรงนี้ด้วยว่ะ เผื่อเจอเหล็กนะครับ เหล็กกอง มาฟาร์มสักหน่อยแล้วกันตรงนี้ นี่ เอามา
I can't carry that.
ทิ้งไว้นี่ไปก่อนแล้วกัน เอาน้ำมันมา เอ๊ะ นี่ อยู่ตรงนี้ กล่องซ่อมรถ ตรงนี้ก็น่าซื้อเหมือนกันนะ
Cleared this one out.
เราถอดได้ไหม ถอดออกไป
Well, I guess things maybe aren't all bad.
เอาละ เรา สามารถอัปเกรดได้ อัปเกรดตรงนี้ขึ้นเลย เป็นเตียงแบบไหนดี อืม สี่เตียง อ๋อ อันนี้จะเพิ่มอารมณ์ด้วยครับ เอาแบบเตียงไหนดี เอาเตียงนี้ละกัน ไม่รู้ดีป่ะนะ
One more outpost is fully operational.
จัดมา โห ผมเก็บไอ้นี่ไปด้วย เสียดาย อ่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยทีหลัง
This one's cleaned out.
เจอละ
All this weight's gonna slow me down.
เอามานี่ ปึ๊บ แล้วก็เก็บไอ้นี่ไป อย่าวิ่งเอามา <laughs> เราต้องใช้ เอาของไปเก็บก่อนครับ รถอยู่ตรงไหนวะเนี่ย จอดไว้ตรงนี้ เช้าพอดีเลย ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เช้าๆแบบนี้ เก็บไปของ ปึ๊บ
Holy hell, that's heavy.
เก็บให้หมดอย่าให้เหลือ เรียบร้อย อันนี้
Hey there.
ผมลองออก แล้วเข้าใหม่นะ
I've been listening to your chatter over the radio, and you're doing it all wrong.
แต่ดูแล้วคือ ต้องทำใหม่นะครับ อืม
Lucky for you, I'm here, and I'm willing to help you out.
<laughs> ออกแล้วเข้าใหม่ก็จริง แต่ดูแล้วต้องทำ ใหม่จริงๆ
Who is this? What do you want?
นี่ เป็นไง
I'm the person who can solve all your problems.
เราได้ทนาย support มาด้วย
All you have to do is come over and chat.
แจ่มๆเลย เดี๋ยวไปรับ quest ตรงนั้นก่อนแล้วก็มาทำดีกว่า
Jurassic Junction, this is
มารับใหม่อีกรอบนึงครับ ตอนแรกมัน fail นะฮะ
Finally got here. Looks like you know how to follow directions.
อ่ะฮะ
Exactly the skill set I'm looking for.
อยู่ไหนวะ อืม อืม
I'll take that, that as a compliment.
โอ้ยเราลืมไปเลยว่าเรา
Let me explain what you're doing.
เรากำลัง ติดเชื้อ
I just need you to drive to a couple of locations and read messages over the radio.
มานี่อย่า มายุ่น อือฮึ
I'm not so sure about this.
Uh, no, seriously, that's basically it. But if you do it right, we're gonna be rich. All the supplies you ever wanted.
อ่ะฮะ โอเค จัดไป
So, what you think?
อ่ะฮะ พร้อมลุยแล้วเนี่ย ต้องไปคุยมันก่อนดีกว่า
You ready?
โอเค ได้เลย หัวเราะอะไรมันวะ
You are really precious.
มาขึ้นรถ
All right, let me know when you're ready.
ไปลุยต่อที่เดิมเหมือนเดิมครับ
Done and done.
เราต้องน่าจะเคมประมาณสองอันน่ะ โอ้โห อุ้ย ไปได้ป่าวะ โอ้โห อยู่เลยครับ
Uh-huh.
มาละฮะ
I'm approaching the first site.
Roger that. What's the Zed situation?
โอเคสองตัว
The situation is this whole damn place is infected.
เอ้า มันระเบิดครับ
You gotta clear 'em out.
มันระเบิดของมันเอง
Plague in the air is bad for the signal.
เอาติดเชื้อทีนี้ หนักเลยทีนี้
Fire in the hole!
โอ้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  อือ โอ้โห
The cloud smells awful.
เคลียร์ปะเนี่ย โอ้โห เหมือนจะไม่เคลียร์แฮะ quest อะไรวะเนี่ย <laughs> กินยาไป เราต้องกินยารักษาตัวเองครับ จังหวะนี้
I gotta watch the noise.
ก็ยังไม่เคลียร์อยู่ดีนะ โอ้ย ไม่เป็นไร งั้นช่างมัน เราไปทำ quest อื่นดีกว่า เอา quest คนนี้ดีกว่า โอ้ย ช้าจริงเนาะ มาถึงละ บ้านหลังนี้นี่เองที่เราต้องมา โอ้โห เดี๋ยวเข้าซองจะติดเลย เสียงอะไรวะ
It's gotta be around here somewhere.
โห สองตัวเลยเหรอ โอ้ย จริงจริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย ใจเย็นใจเย็นเพื่อน โอ้โห ใจเย็นนะเพื่อน ใจเย็นนะเพื่อน ใจเย็น โอ้โอ้โอ้ย จะติดเชื้อเอา
If I catch this plague,
ไม่ไหวไม่ไหว ไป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  ลงไปลงไป ขึ้นประตู ขึ้นประตู ลงไปสิ โอ้ย ขึ้นรถ ขึ้นรถ ขึ้นรถไปเลย โอเค สวย มาดิ เกาะมา เกาะมาสิ ยังไง หืม นี่ไง <laughs> โอ้โห โคตรโหด มาเนี่ย ตัวที่เหลือว่าไง หืม หืม แสบนัก แสบนัก นะ โอ้ โคตรโหด มาถึงจะติดเชื้อตายแล้วเนี่ย
Yeah, that's locked.
ใครหาอะไรวะเนี่ย
Nice. Real graceful.
เอ้า แล้วคนไปไหนวะเนี่ย ฮัลโหล อยู่ไหน ตรงนี้ไม่มีแฮะ อืม ตายห่าไปแล้วมั้งเนี่ยคน ไม่อยู่แฮะ อ้าว เขาหายไปไหนเนี่ย
Yeah, that's a nice one.
ไม่เจอคนเลย เขาไม่อยู่ที่นี่ครับ เขาไปไหนก็ไม่รู้ แต่ว่ามีที่ที่เราต้องเคลมอยู่หนึ่งหนึ่งตำแหน่ง แล้วเราจะไปเคลมตรงไหนวะเนี่ย ข้างนอกนี่ก็ไม่มี อ้าว เฮ้ยยังมีอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็คือตรงนี้ โอ้โอ้ ห้องนี้
Nobody here but us.
เจอละ อ๋ อ
Where am I gonna put that?
เขาต้องการเหล็กนี่เอง จัดไป เหล็กหลังรถเราก็มีเยอะแยะแล้วเนี่ย แต่ไม่เป็นไร มาเอาแล้วไม่เป็นไรหรอก ขับรถกลับบ้านนะครับผม ซัพพลายอันนี้เราจะไปเก็บที่บ้านนะ เขาบอกว่าให้ให้ขับรถไปที่บ้าน ถึงบ้านแล้วครับ โอ้โอ้โอ้ อย่าเลย อย่าเลย ปึ๊บ พอดีเป๊ะ อันดับแรกนะ เบิกกล่องซ่อมก่อนเลย เข้ามาที่บ้านทีไรแหลกทุกที โอเค เก็บใส่คลังไป อือหือ อือหือ อย่ามายุ่งสิ หลบไปสิ เออ โอเค เรียบร้อย ยัดคลังให้หมดครับ เอาน้ำมันมา คันนี้ต้องใช้ เติมแป๊บ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะฮะ ก็ตลอดวันนี้ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกัน